พอดีโปรดักต์ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ เนื่องในวันวิสาขบูชา 2567 ณ วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี วัดห้วยหมู จังหวัดราชบุรี โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรากรุงเทพมหานคร มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย ด้วยสิ่งของและเครื่องใช้ที่จำเป็นดังนี้ โปรไวต้า เครื่องดื่มโปรไบโอติกรสส้ม แพ็คละ 180 บาท ฮานาบิชิ กาต้มน้ำไฟฟ้า ราคา 289 บาท พัดลมขนาด 16 นิ้ว ราคา 799 บาท ชุดทำบุญ ราคา 499 บาท คูลีฟ หมอนโซบะญี่ปุ่น พร้อมปลอกหมอน 2 ใบ ราคา 1,450 บาท หรือร่วมสมทบทุนตามกำลังศรัทธาได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 167-0-11890-8 ชื่อบัญชี บริษัทพอดีโปรดักต์จำกัด ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 633 5353 หรือที่ LINE ID @LINEPODI